สวัสดีครับพวกเรา
CLOVER
ผมบาร์โค้ด CLOVER ครับ
ผมกิน CLOVER ครับ
อาชี CLOVER ครับ
aungpao CLOVER ครับ
จริงๆอะภูมิใจมากเลยนะครับเพราะว่าพวกเราส่วนมากเนี่ยก็รู้จักพี่ๆ LYKN ตั้งแต่ก่อนที่แบบเขาจะปังเท่านี้แล้วคือแบบตั้งแต่ช่วงแรกๆเลยที่เขาแบบเริ่มเดบิวต์
เอ้ย นี่ตั้งแต่ก่อนเกิดกันเราก็รู้จักกันแล้ว
ก่อนเกิดเลย
ตั้งแต่ก่อนเกิดใช่
ใช่ เรียกว่าแบบเป็นความภาคภูมิใจ แล้วก็แบบยินดีด้วยมากๆครับผมแล้วก็เป็นเกียรติมากที่ได้มาร่วมงานนี้
ใช่ครับผม
สุดยอดไปเลย
ใช่
เหมือนกินอยากจะพูดอะไรเยอะนะ
เหมือนคีนจะมีอะไรพูดเยอะแยะใช่ไหม
ส่งมาขนาดนี้ก็ดีใจมากๆครับที่เราได้ขึ้นเวทีเดียวกับพี่ LYKN เราด้วยถือว่าเป็นเกียรติแล้วก็สำหรับน้องใหม่เราอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าต้องเก็บประสบการณ์จากที่พี่เคยเรียนและพี่ LYKN อีกอ่างเปามองตานี่เหมือนมีอะไรพูด
เราได้ทั้งมาโชว์แล้วก็ได้ทั้งมาดูพี่ๆ FELIZZ และ LYKN
อ่า
CLOVER ก็ดีใจมากๆเลยครับ
ครับผมเห็น
อ่ะบาร์โค้ดอ่ะ
อ่ะเห็นคือเป็นเพื่อนกับ LYKN มานาน ก็พอเห็น LYKN ได้ดิบได้ดี เราก็ดีใจด้วย
อุ้ยอุ้ย
อ่ะดีใจดีจากใจ ดีใจแล้วก็ขอบคุณที่พาพวกเรามาเป็นส่วนหนึ่งนะก็เราก็เป็นเพื่อนกันน่ารักกันตลอดนะครับ
ไอ้
ถ้าแต่ถามแต่ละคนถ้าเปรียบตัวเองเป็นแมวคิดว่าเราเหมือนแมวยังไงนิสัยของแมว
ผมมีความเกรียนเกรียนซนๆก็น่าจะเป็นแมวส้มแล้วกัน
แต่มันก็น่ารักนะไม่เท่นะ
แมวส้มก็มีความดื้อๆอ่ะ
อ่า
แบบไม่ฟังอ่ะ
เชื่อไม่ฟัง
อันนี้หมายถึงกินหมายถึงกินหรือหมายถึงเราบาร์โค้ดเออหมายถึงใครไม่หมายถึงกินหรือหมายถึงเราเมื่อกี้ไม่ฟัง
ผมไม่ฟังบางสิ่ง
อ่า
ที่แบบว่า
ไม่รู้อันนี้ไม่รู้
เอายังไง
อะไร
เอาให้ลงกินไม่ได้แล้วเอาไว้ลง
เราไม่ฟังคำที่
ไม่ดี
ไม่ดี
เออ
เราจะฟังเราเอามาปรับปรุง
เออ
เราเป็นน้ำที่ยังไม่เต็มมหาสมุทร
เออ
เพราะเราเต็มแก้วไปแล้วอันนี้เราจะเต็มมหาสมุทรอีก
เข้าใจว่าเสียงในหัวมันตีกันอยู่
เราก็จะเต็มได้อีก
ต่อไปเดี๋ยว
สรุปเต็มไหม
เต็ม
เต็มใช่ไหม
อะไรเต็ม
เราอะ
น้ำเต็ม
เต็มโอเคอ่ะนี่ดูกินนี่คนมีความรู้
ครับพี่
เออเราอ่านหนังสือตลอดเออเป็นไง ถ้าเปรียบเราเป็นแมวเรารู้สึกว่านิสัยเหมือนแมวเป็นแบบไหน
น่าจะเป็นแมวที่โซนๆครับเป็นแมวส้มอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับ
เอ้าคุณทับลายผมนี่
เอออย่างนี้มันไม่เก๋มันต้อง
อาจจะเป็นวิเชียรมาศ
เดี๋ยว
ก็บอกว่าไม่ให้ทำลายก็ฉีกยังไง
ดีดี
โอเค
ไม่มีใครว่าคุณไปต่อ
แล้วมึงอีกสองคนเครียดนะเนี่ย search หาอยู่ว่าเป็นแมวอะไรอยู่วะ
คนนี้เขาเลี้ยงแมวกันเขารู้ผมเป็นวิเชียรมาศผมคิดว่ามีความนิ่งๆแล้วที่เล่นบ้างบางครั้งบางคราครับผม
โอ้โห
จบแล้วเนาะ
โยนเลย
เออผมคิดว่าผมเนี่ย มีแมวใช่ไหม ผมคิดว่าผมน่าจะ ตอนแรกอะคิดว่าเป็นวิเชียรมาศเพราะว่าที่บ้านผมก็เลี้ยงวิเชียรมาศเหมือนกัน
เฮ้ยทำลายครับเนี่ย
เฮ้ยงั้นผมเปลี่ยนก็ได้ผมคิดว่าเป็นสกอตติชครับ
ซ้อมไปซ้อม
สกอตติชเพราะว่ามีความแบบนี่ก็มีความซนอยู่แล้วก็มีความแบบ นอนค่อนข้างเยอะจะพูดว่าขี้เกียจแล้วแต่ว่าที่แมวที่บ้านผมกินแล้วก็นอนผมก็เลยรู้สึกว่าน่าจะมีความแบบ การได้พักผ่อนหรือว่าแบบด้วยค่อนข้างเยอะแล้วก็มีความซนด้วยในบางช่วง
เอาเห็นแล้ว
ผม เป็นแมวดำแล้วกันครับ
เอ้ย
อาจจะเป็นแมวที่ save energy ที่สุดเพราะรู้สึกว่าอยู่กับสามคนนี้แล้วเหนื่อย ก็เลยเป็นแมวดำเราอยู่เฉยๆดีกว่า ครับผม
ดู
เห็นด้วย
ซึ่งแมวทุกตัว
ครับผม
รับประทาน
โธ่
อาหาร
จะโยนเข้าได้ อ้อนไปตั้งนานเลย เดี๋ยวเมื่อกี้บอกว่าจะมีซิงเกิลใหม่ด้วย
ใช่ครับผม
เรียบร้อยครับเรียบร้อย
เป็นยังไงเป็นไงเป็นไงบ้าง
เนื่องจากน้องบอกว่าเราเหนื่อยให้น้องลองพูดบ้างนะโปรโมทเพลงใหม่ให้ฟัง
โอ้ย ก็เพลงใหม่ของพวกเรานะครับ Bad Boy No Do ฝากด้วยครับพวกเราตั้งใจทำกันมากๆเลย
ครับผม
เดี๋ยวให้พี่กินเล่าเรื่องคอนเซ็ปต์เพลง
ครับผมคอนเซ็ปต์เนี่ยก็จะเป็นออกมาจากเรื่องญี่ปุ่นนะครับแล้วก็แบบเราเนี่ยจากที่เราเป็นคน bad boy เลยอยากเป็น good boy ก็เลยทำดูว่าจะมัดใจพี่สาวได้หรือเปล่าอะไรประมาณนี้ครับซึ่งว่ายังไงนะที่แบบว่าท่าเต้นและอะไรประมาณนั้นนะ สองเนี่ย
ครับผมก็จริงๆอ่ะเพลงเนี้ยความหมายของมันก็คือแบบ bad boy no do ก็คือ no do
ครับ
ก็คือจริงๆก็เหมือนคำเรียกว่าแบบ baby นะครับอะไรเงี้ย
ใช่
ก็จะเป็น bad boy หรือว่าเป็น baby
เลยลองพูด baby
ถ้าเป็น
เอ
สามารถรับชม MV ได้ทาง YouTube Razer Music นะครับ
บาร์โค้ดอ่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ขาว ขาว
สวัสดีครับ baby
ไม่เขาให้ฝากเพลง
อ๋อฝากเพลง
มันเป็นยังไงเพลงนี้มันแตกจากเพลงที่แล้วยังไงมันเต้นเยอะหรือว่ามันยัง
อ๋อเพลงนี้ เป็นซิงเกิลที่สองน่าจะแตกต่างจากเพลงแรก ก็คือเพลงแรก จะมี ความเต้นเร็วอ่ะเพลงนี้ก็คือจะมีความเต้นที่ลดลงมาแต่ว่าเป็นในจังหวะที่เร็วขึ้น
อะไรบ้างอธิบายใหม่ดิ เพลงเต้นเร็วแต่ว่าเพลงนี้จังหวะลดลงมาแต่ก็เต้นเร็วขึ้น
ที่มาของภาษาเฉลี่ยให้
อ่ะ translate
beat เนี่ยมันเร็วขึ้น
อ่า
แต่เต้นไม่เหมือนเพลงแรก
อ่า
ประมาณนี้ครับ
ถ้าเกิด
ไม่ใช่
ไม่ถูกต้อง
ผมแปลให้อีกทีหนึ่งอาจจะเป็นด้านภาษาด้านการเต้น
แปลได้
โอเคเพลงแรกอะ tempo อะมันมีความช้าแต่ว่าเราเต้นใน 16 beat ก็คือมันจะมีแบบแปะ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 แต่เพลงที่สองเนี่ยเรามี beat ที่เร็วกว่าแต่เราเต้นแบบแปะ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  ซึ่งมันก็จะเหนื่อยน้อยลงใช่
เขาคิดเห็นยังไงว่ามันใช่ไหมหรือว่าพี่ทำคน
เก่งมากครับพี่ๆทั้งสามคน
บางคนดูเหมือน
ผมว่ามันจะมี เราจะเห็นมิติเรามากขึ้นนะ
อ่า
มิติความร้ายๆบางอย่างในตัวเราเพราะว่าเราก็จะเป็น bad boy แต่ว่าในอีกมุมหนึ่งจริงๆแล้วเราเป็น good boy ที่เราอยากจะเป็น bad boy ในเนื้อเรื่องนั้น ซึ่งถ้าทุกคนสงสัยอันเนี้ยตอนเนี้ยทุกคนก็สงสัยในคำพูดของ ก็สามารถไปรับชมรับฟังได้ใน Boy No Do ใน Riser Music ครับผม
พี่ไม่ได้เท่าไหร่แต่เพื่อนสามคนแบบ
หน้าคีนออกเหมือนกันนะคีนหน้าออกเหมือนกัน
อ่ะแปลอ่ะแปล
ทุกคนเป็นกำลังใจให้ผม
ใช่ครับ
คนเลยยังรอบด้าน
ลงมาหน่อยตอนนี้ลอย
อาทิตย์หน้าเราต้องขึ้นคอนเสิร์ตแล้ว
เรียบร้อยแล้ว
เป็นน้องใหม่ใช่ไหม
ใช่ครับ
เป็นยังไงบ้างเราต้องเตรียมตัวยังไงบ้าง
เตรียมหลากหลายอย่างมากๆครับ คือทุกคนก็ มีมารวมตัวกัน แล้วก็ มีแบบ ไปแจมแจมอะไรบ้างครับผมแต่ว่าอันเนี้ยเรา spoil
ได้ไหม
ได้แล้ว
เราพูดเอง
นิดหน่อยนิดหน่อย
เรา spoil เมื่อกี้ก็คือเราจะไปแจมบ้างมัน ก็จะมีแบบแจมกับคนอื่น ใช่ครับ
ทีมจำใครบ้าง
แจมหลายเอ้ยนะ ไม่ได้หรอกหลายคนเลยครับใครบางคนแต่ว่าแล้วก็เพลงของพวกเราเนี่ยบอกเลยโชว์พิเศษแน่นอน
ใช่ครับก็เรียกได้ว่า มีพิเศษเพิ่มเติมด้วยสำหรับเพลงของพวกเรา
ใช่ครับ
ใช่ครับผมก็มีท่อนบางท่อนที่แบบว่าอยากให้ทุกคนได้เห็นแล้วก็คิดว่าน่าจะเท่ขึ้น
เออ
ไม่ต้องงง
เราก็ไม่เคยไปโชว์ที่ไหนเลยเนาะ
ใช่เพราะเราซ้อมเพื่อน
ดูอะ
ด้วย
เรายังไม่เคยโชว์เลย เพราะฉะนั้น วันที่ 13 14 15 นี้ก็จะเป็น
เมื่อผมแล้วสนุกไปโชว์พร้อมกันหรือเปล่า
ใช่ครับพร้อมกัน
อันเป้าความหวังของทีมฝากเพลง
เอาละครับผมและสำหรับบนเวทีแห่งนี้ของเรานะครับถือว่า
ฝากดังๆหน่อย
นะครับก็ฝากเพลงของพวกเรานะครับ Bad Boy No Do Bad Boy ตัด D O เป็น Baby นะครับ แล้วก็ฝากคอนเสิร์ต Riser
Riser Music ครับก็สามารถซื้อบัตรสตรีมมิ่งได้อยู่นะครับตอนนี้นะครับผม
ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ครับ
ใช่ครับผม
ใช่ครับ แล้วพวกเราก็คือวง CLOVER นะครับ มีทั้งหมด 4 ประชากร ก็สามารถ ติดตามพวกเราได้ที่ CLOVER Official นะครับ แน่นอนว่าจะไม่ผิดหวังแน่นอน
ครับผม
รักพวกเราทุกคนแน่นอน
ครับผม ครับทุกคนนะครับคนใครที่ขมวดคิ้วอยู่รบกวนคลายให้เพื่อนผมด้วยนะครับผม
ตายแบบนี้
โอเคครับ insert เข้ากลาง
อ่า
ตัดเร็วตัดเร็ว ตัดเร็วถึงหัว อ่ะ